Crouch behind barrier ในข้อ 2 นี้นะคะ ก็จะต้องไปกดย่อตัวด้านหลังของ barrier เราสามารถไปทำได้ทั้งหมด 5 จุดใน map นะคะ เลือกอันที่มันสะดวกเพื่อนๆ อย่างเช่นอันที่มันใกล้กับรถหน่อย จะได้ไม่ต้องบินนานนะคะ อย่างอันนี้ทรายก็มาที่แคนยอนนะ ไอ้ barrier นะคะ มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นกำแพง barrier เตี้ยๆ ถ้ามาถึงแล้วกดย่อใช่ไหมคะ ย่อรอบๆแล้วมันไม่ผ่านไม่ขึ้น quest ให้เนี่ย ให้ลองลุกนั่งลุกนั่งใหม่นะคะ ของเพื่อนๆน่าจะเป็นปุ่ม left control control อันซ้ายอะค่ะ ถ้าของใครปุ่มอื่นก็ต้องดูว่าตัวเองกดให้นั่งมันเป็นอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนย่อตอนแรกรอบๆมันไม่ผ่าน พอลุกนั่งลุกนั่งผ่านเฉยเลยค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการ donate มายังเบอร์นี้ จะเป็น True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ก็ได้นะคะทรายไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ